รณ์ เป็นไวยากรณ์ง่ายๆแต่อย่าให้ผิดครับ อะไรที่มันเป็นไวยากรณ์ มันเป็นกฎ ตายตัวไม่เคยเปลี่ยนครับเรียนภาษาอังกฤษ สิ่งที่ควรยากหนึ่ง คำนี้แปลว่าอะไร ควรยากสองสำนวน มีแค่สองอย่างนี้ยากครับถ้าไวยากรณ์ ไม่ยากทำไมถึงไม่ยาก เพราะมันตายตัวเข้าใจไหม เมื่อไหร่ใช้ in เมื่อไหร่ใช้ on เมื่อไหร่ใช้ at ตายตัวมันเป็นกฎ ยังสอบตกอีก ก็แสดงว่าไม่อ่านหนังสือ ถ้าออกสอบเป็นไวยากรณ์มาพระอาจารย์กินเรียบครับ ไม่เหลือไม่เหลือให้ครูเลยเรียบ เพราะกฎตายตัวไวยากรณ์คือกฎภาษาที่มันตายตัวมันไม่เคยดิ้นเลยเมื่อไหร่ใช้ in ใช้ an ใช้ at เมื่อไหร่ใช้ the ไม่ใช้ a ไม่ใช้ an ตายตัวหมดยังสอบตกอยู่แสดงว่าไม่อ่านหนังสือ เพราะมันกฎตายตัว เหมือนกันเมื่อไหร่ใช้ at at you say at when you talk about small place, small area, you say at. Surapet, where are you now? I am at the temple. I am at the school. I am at the college. I am at the university. I am at the hospital. อะไรที่เป็นที่เล็กๆแคบๆใช้ at เช่นวัดโรงเรียนมหาวิทยาลัยวิทยาลัยโรงพยาบาล บริษัท พื้นที่แคบๆเล็กๆใช้ at ทันทีครับใช้ตัวอื่นไม่ได้ in ไม่ต้อง in ตรงที่ใหญ่เช่น Where are you now? Oh, I am in นครพนม oh in I am in Thailand แบบนี้ in พื้นที่ใหญ่ at เล็กๆ ที่เล็กๆเช่นวัดโรงเรียนโรงพยาบาลใช้ at บอกว่า in ไม่ได้ครับ in ไม่ได้ผิดนะ นี่คือกฎครับใช้ at โอเคนะ Where are you now? ตอนนี้เจ้าอยู่ไส I am at the temple. ผมอยู่ที่วัด I am at school. ผมอยู่ที่โรงเรียน I am at hospital. ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล ผมอยู่ที่วิทยาลัย I am at the college. ฉันอยู่ที่วิทยาลัยมหาวิทยาลัย I am at the university. At หมดเลยครับ โรงพยาบาลโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยวัด at หมดเลยลูกบริษัทก็ at am at the company am at Toyota company ใช้ in ได้ไหมได้แต่ไม่ถูก มีคนใช้ in ครับแต่ไม่ถูกนะ in จะต้องเป็นที่ใหญ่ Where are you now? I am in Bangkok. ผมอยู่ที่กรุงเทพครับ พระอาจารย์นี่ไปไหนจะต้องโพสต์ตลอดครับขี้เกียจตอบคำถามว่าตอนนี้อยู่ไหน เพราะหนึ่งอาทิตย์พระอาจารย์จะไม่อยู่ที่เดียว เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วต้องโพสต์ทุกวัน เขาจะได้มาถามว่าอยู่ไหน มาบิณฑบาตหรือเปล่านะ บิณฑบาตต้องต้องโพสต์ด้วยนะทำไมต้องโพสต์ เขาจะรู้ว่ามาแล้ว ออกบิณฑบาตแล้วบางคนไม่เข้าใจทำไมบิณฑบาตต้องโพสต์ เขาจะได้รู้ว่าเราออกบิณฑบาตแล้ว กลับมาแล้ว สอนที่นี่มาก็ต้องโพสต์อีก เพราะคนรอใส่บาตรไงเขารอใส่บาตร ฮะ ลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์เขาถ่ายเองครับเขาเขามีมุมถ่ายลูกศิษย์ผู้หญิงเขาเป็นคนช่วยถือเขาก็ถ่ายรูปด้วยหน้าที่เขา นะ พอเราไม่อยู่ปุ๊บ เราก็โพสต์ลงภาพที่สอนสิโอ้ไม่อยู่ไม่รอแล้วไม่รอใส่บาตรแล้วตอนนี้อยู่นครพนม นั้น ทุกอาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้ครับนะต้องโพสต์ครับนะ at พื้นที่แคบๆน้อยๆเล็กๆใช้ at แค่นี้เองกฎนี่คือกฎ the rules the rule กฎ อันที่สอง for for ใช้แทน at ได้เป็นบางกรณีเช่น I work for Toyota Company I work at Toyota Company ได้ I work for the temple I work at the temple ได้ใช้แทนก็ได้ครับ เราทำงานที่บริษัทโตโยต้า เราใช้ได้สองคำ at ได้ for ได้ I work for Toyota Company yes I work at Toyota Company แปลเหมือนกันว่าผมทำงานที่บริษัทโตโยต้าครับใช้ at ได้ใช้ for ได้แทนกันได้ครับสำหรับ for นอกจาก for ใช้กับที่ทำงานแล้ว ใช้กับเวลาก็ได้ครับ for one week for two weeks for one month อย่างเงี้ย for สำหรับต่อไป in in นี่ใช้อะไรสถานที่ใหญ่ๆเช่นเราเดินทางตลอดเขาถามมาว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ ใหญ่ๆพื้นที่ใหญ่ใช้ in เช่น where are you now I am in นครพนม province ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนม in ได้ I am in Thailand ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยใช้ in ได้ครับนะ ใช้ at ไม่ได้พื้นที่ใหญ่ๆกรุงเทพใหญ่ไหม ใช้ in เพราะไม่รู้ตรงไหนมันใหญ่ก็ in ครับแต่ถ้าอยู่วัดวรจันทร์วาส ก็เป็น I am at วัดวรจันทร์วาสเจาะจงเล็กๆลงไปนั่น at แต่ถ้าพูดที่กว้างๆก็เป็น in Bangkok แบบนี้ใช่ไหมครับถ้าใช้ on ล่ะครับ ตัวไป on on ใช้กับวันครับ เช่น I work on Monday I work on Tuesday I work on Wednesday I work on Friday วันอะไรที่ลงท้ายด้วย day ใช้ on ทันทีครับ วิสาขบูชา day อาสาฬหบูชา day King birthday Queen birthday อะไร day day ลงท้ายด้วย day ทั้งหลาย ใช้ on ไม่ต้องนึกถึงคำอื่นเลย on อย่างเดียว Where you go on วิสาขบูชา day on ทันทีครับ นี่กฎตายตัวเลยครับ จบมีอะไรถามไหม นี่คือกฎของมัน ถ้าออกข้อสอบไวยากรณ์ยังตกอยู่ คือไม่อ่านหนังสือเลย อาจารย์เนี่ยอ่านหนังสือทุกวันครับ เตรียมตัวตลอดเลยนะ ไม่มีให้ใคร ไม่ให้ใครมาบังคับด้วย อ่านตลอดกับภาษาอังกฤษในวันหนึ่งนะ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงทำอย่างนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วครับ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเข้าใจไหม
ไปอ่านหนังสือ
อยากจะมีไฟใช่ไหมครับ ไฟเนี่ย เราต้องชาร์จตลอดครับ อยากมีใช่ไหมครับ ตอนนี้หมดไฟแล้วใช่ไหมครับ หมดหรือยัง
มันมาเป็นบางช่วง
มาเป็นบางช่วง แสดงว่าไฟไม่ค่อยเสถียรครับ ไฟไม่เสถียร ต้องทำกรรมฐานเยอะๆ กรรมฐาน
วันไหนขี้เกียจก็ไม่อ่านเลย
โอ้ไม่อ่านเลย พระอาจารย์นะ ถ้ายิ่งฝนตกนะ ยิ่งตื่นเช้าครับ ฝนตกอากาศหนาว พระอาจารย์จะเช้ากว่าเพื่อนเลย เพราะชอบชอบอากาศหนาวกับฝนตก บางคนฝนตกตื่นสายครับ ยิ่งนอนยาวใช่ไหม ตรงกันข้ามกัน พระอาจารย์นี่เป็นเหมือนกับปลาได้น้ำครับ ฝนตกเนี่ยเอ้ยครับ อย่าให้ตกเลยฝนเนี่ย นะต้องหาทางไป อ่ะ จบแล้วมีอะไรถามไหมครับ at for in at แปลว่าที่ for แปลว่าสำหรับหรือแปลว่าเป็นเวลา in แปลว่าใน on on ตัวนี้อย่าแปลว่าบน แปลว่าในก็ได้ แปลว่าบนก็ได้ on น่ะ เข้าใจไหมครับ on แปลว่าเป็นก็ได้ เอาตั้งใจฟัง แปลว่าเป็นได้ยังไง ตั้งใจฟัง ถ้าใช้กับวัน on แปลว่าใน I work on Monday ผมทำงานในวัน วันจันทร์ Monday on ตัวนี้แปลว่าใน I work on Monday ผมทำงานในวันจันทร์ อันนี้แปลว่าใน ถ้าแปลว่าบน The book on the table หนังสืออยู่บนโต๊ะ อันนั้นแปลว่าบนครับ on แปลว่าเป็น เช่น เช่นอะไร เช่นอะไรครับ เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหม on แปลว่าเป็น ฮะ เคยเจอไหม แปลว่าเป็น เคยได้ยินไหมครับ on แปลว่าเป็น ไม่เคยได้ยิน บนกับใน ส่วนใหญ่เราเห็น on แปลว่าบน แต่ว่าเวลาเป็นวันนั้นแปลว่าบนไม่ได้ผมทำงานบนวันจันทร์นี่ได้ไหมไม่ได้ต้องในวันจันทร์ใช่ไหม I work on Sunday ผมทำงานในวันจันทร์อย่างเงี้ยนะต้องแปลว่าในวันจันทร์ไม่ใช่ผมทำงานบนวันจันทร์ไม่ได้ตรงไหนครับ on ตัวนี้ แปลว่าเป็นก็ได้ in ก็แปลว่าเป็นก็ได้นะเอา in ก็แล้วกัน คุณพูดเป็นภาษาไทย คุณพูดเป็นภาษาไทย you speak in Thai in ตัวนี้แปลว่าเป็นครับ You speak in Chinese คุณพูดเป็นภาษาจีนได้ไหม Can you speak in Thai คุณพูดเป็นภาษาไทยได้ไหม Can you speak in Lao คุณพูดเป็นภาษาลาวได้ไหม In ตัวแปลว่าเป็น ไม่ได้แปลว่าคุณพูดในภาษาไทยได้ไหมไม่ใช่แปลว่าเป็นภาษาไทยครับ ใช่ไหมพูดภาษาไทยกับพูดเป็นภาษาไทยต่างกันไหม พูดเป็นภาษาไทยกับพูดภาษาไทยเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ผมพูดภาษาไทย I speak Thai ผมพูดภาษาไทยหมายถึงทั้งชีวิตผมน่ะผมเกิดมาผมพูดภาษาไทยผมเป็นคนไทย I speak Thai ผมเป็นคนไทยผมพูดภาษาไทย แต่บังเอิญคนนั้นพูดได้หลายภาษา คุณพูดเป็นภาษาจีนได้ไหม Can you speak in Chinese? Can you speak in Chinese? คุณพูดเป็นภาษาจีนได้ไหมแสดงว่าคนนั้นพูดได้หลายภาษา เข้าใจปะนั้นแตกต่างกัน แบบเรานี่พูดได้ภาษาจีนก็ได้ภาษาลาวก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ เมื่อเห็นท่านพูดได้หลายภาษาผมบอกว่าท่านพูดเป็นภาษาไทยได้ไหม Can you speak in Thai? นี่แปลว่าคุณพูดเป็นภาษาไทยได้ไหม In แปลว่าเป็นอย่าแปลว่าในโอเคไหมจบแล้วมีอะไรถามไหมครับ มีอะไรถามไหมไม่มีใช่ไหม เข้าใจครับเวลาฝรั่งเขาสอนเราเข้าใจครับ ฝรั่งเขาจะพูดว่าไง หนึ่งเขาจะพูด do you understand? เขาจะพูดบ่อยเลย do you understand? เข้าใจบ่ เข้าใจไหมอีกคำหนึ่งเขาพูดประจำเลย Is that clear? ประจำ